เอ๊ะจ๊ะเอ๋
เออ เอ๊ะคุยเก่งนะ คุยเร็วคุยโชว์หน่อยคุยโชว์กล้องหน่อยเอ๊ะเอ๊ะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ เออเออคือ yeah yeah เออ
เรื่องคุยเยอะเว้ย
เอ้ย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  ชื่ออะไร ชื่อน้องฮัน เนี่ย ไปเที่ยวไหนมา อันนี้กินอะไรกินนมตลอดเลยใช่ไหม อืม แหม แหม
อ่า
แหม
อ่า เออ
แหม
เออ
อืม อืม อืม
จ๊ะเอ๋ เอ้ยเอ้ย
เอ้ ฮันตะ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 
น้องฮัน
ตะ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 
ฮันครับ อ่ะนี่อะไร นี่เอาไว้หัวเราะเหรอเอาไว้หัวเราะ เอ้ย
ดึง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 
มันรู้อ่ะมันรู้อ่ะ มันรู้อ่ะ
เฮ้
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ น้องฮัน น้องฮันครับ น้องฮันครับจ้า จ้าจะเชงต๊อกเชงเชงเชงต๊อกต๊อกเชง เอ๊ะ จ๊ะเอ๋ เอ้ย เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อาม่าอยู่นี่อาม่าอยู่นี่โอ้ยมองเออ นี่เอาไว้หัวเราะนี่หัวเราะ นี่เอาไว้หัวเราะเอาไว้หัวเราะ นี่เอาไว้หัวเราะ เนี่ย เอาไว้หัวเราะเอ้ยเอ้ยเอ้ยมอง มาอาม่าให้น้องฮันเหนื่อยแล้ว เอ้ยเอ้ย น้องฮัน จ๊ะเอ๋เฉยเฉยต๊อกต๊อกเฉย ไว้เห็นสก้าแบบน่ารักน่ารักซื้อมาให้